บทเรียนจากความสูญเสีย ที่เราได้เรียนรู้จากการสูญเสียคนรักให้กับความตาย การจากไปหรือการสูญเสีย ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเตรียมใจ และยอมรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะความคิดของเราที่ว่า ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ เราก็จะไม่เจอคนนี้อีกแล้ว แต่ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเรามองอีกแง่มุมหนึ่ง เราจะเห็นว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้น คือบทเรียนอันล้ำค่าและครั้งสำคัญของเรา ความสูญเสียสอนให้เราพึงระวังอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะรวย จน หรือดีชั่ว ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นความตายได้เมื่อมันมาถึง เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิเสธความตายไม่ได้ เงินทองก็ไม่สามารถซื้อความเป็นอมตะได้ เราต้องยอมรับความตายเป็นอย่างธรรมชาติ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือ สุขภาพก็คือสิ่งที่เราจะต้องดูแล และตระหนักว่าเราควรใช้ชีวิตยังไง ควรรับประทานอาหารยังไง ให้มีสุขภาพดี และการออกกำลังกายก็จะทำให้เรามีสุขภาพและจิตใจที่แข็งแรง เมื่อเราอยู่บนโลกใบนี้ เราก็ควรสร้างแต่สิ่งดีๆ เพราะถ้าวันหนึ่ง เมื่อคุณจากไปบนโลกใบนี้ สิ่งที่ผู้คนจะจดจำคุณ ควรเป็นเรื่องราวที่ดีๆ ให้เป็นที่จดจำของคนรุ่นหลัง อย่าผูกความคิดแค้นในใจ อย่าสร้างศัตรู หากโกรธก็ทำให้หายโกรธ ทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง ให้อภัยกับคนรอบข้าง เพราะวันหนึ่งเมื่อคุณไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเรื่องราวดีๆของคุณ และการใช้ชีวิต ที่ผัดวันประกันพรุ่ง การไม่เห็นคุณค่าของเวลา ความตายก็จะบอกเราอยู่เป็นในๆว่าชีวิตของเราไม่แน่นอน อะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ ด้วยเหตุนี้เราจงอย่าใช้คำว่า ผัดวันประกันพรุ่ง หากเรามีความรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็อย่ารีรอให้เริ่มทำ เพราะหากวันนั้นเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็ไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้ได้ การสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รัก มันทำให้เรา มีคุณค่า มันทำให้เรารู้ความหมายของการมีอยู่ ของคนรอบๆกาย เป็นสิ่งที่จะคอยกระตุ้นเราว่า เวลาของเราเหลือน้อยลงทุกที เราดูแลเขาดีมากพอหรือยัง เราใช้เวลากับเขาให้ดีที่สุดแล้วหรือยัง เราทำให้เขา มีความสุขบ้างหรือยัง โอกาสที่มีและเวลาที่เหลืออยู่ มันจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของชีวิตของคนรอบข้าง ได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณจะทำ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณจะทำ หากคุณได้แค่คิด มันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ แต่ถ้าหากคุณลงมือทำอะไรสักอย่างที่เป็นรูปธรรม บางทีมันก็อาจจะ ทัน กับเหตุการณ์หรือว่าทำให้คนที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย เห็นสิ่งที่คุณทำ ในวันที่เขา ยังมีชีวิตอยู่ ในวันที่เขายังมีลมหายใจอยู่ มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากเราใช้บทเรียนนี้กลับมาใช้กับชีวิตของเราณปัจจุบัน ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ